สวัสดีครับ พบกับ HR HIFI Motorsport นะครับอีกหนึ่งคลิป เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูรถแนววัยรุ่นมากนะครับ ก็คือภาษาชาวบ้านหรือว่าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันว่ารถยีราฟนะครับ คือรถ D-Max All New ตัวสูงนะครับ แต่ว่าเอามาทำให้มันเตี้ยลงโดยการย้ายแหนบ อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ แล้วก็พาไปดูว่าไอ้ที่ถกเถียงกันเรื่องเชื่อมไม่เชื่อมนะครับ รูปแบบของตัวย้ายมียังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวตามผมมาดูอุปกรณ์ใกล้ๆกันทางนี้ครับ นี่ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นย้ายจัดทรงในลักษณะหน้าหนึ่งหลังสามนะครับ เราจะให้ดูตัวอุปกรณ์ที่ร้านของเราใช้นะครับ เราจะใช้เป็นชุดย้ายแบบงาน CNC นะครับ งาน CNC คือไม่ใช่งานเหล็กกล่องแล้วก็พับนะครับ จะเป็นงาน CNC ทั้งก้อน และที่สำคัญก็คือ ตัวเนี้ยออกแบบมา ตรงรุ่นรถนะครับ นั่นคือ Isuzu ตัวเก่ากับตัวใหม่ ใช้คนละรุ่นครับ ไม่ได้ใช้รุ่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะองศาเนี่ย มันจะได้ ตรงนะครับ ได้ระดับน้ำนะครับ ตามตามภาษาที่ท่านเขาเรียกกัน แล้วก็ ความสวยงามนะครับ แล้วก็ความแข็งแรง ทีนี้ ปัญหานะครับ ปัญหาที่ อ่าหลายๆร้านเนี่ย ชอบเอางานพวกนี้ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปบอกว่าเชื่อมไม่เชื่อม จริง ๆ แล้วผมบอกว่าอยู่ที่ลูกค้านะครับ ว่าจะเชื่อมไม่เชื่อมนะครับ อยู่ที่การใช้งาน ก็ที่ทำมาหลายๆสิบคันก็ไม่เห็นมีอันตรายอะไร แต่ถ้าท่าน ต้องการที่จะแบบเพิ่มความมั่นใจ สามารถแจ้งทางร้านนะครับ ให้เชื่อมชุดย้ายเนี่ยติดกับเพลาได้ แต่ทีนี้ในเคสของรถลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยรถป้ายแดงมาเนี่ยครับลูกค้าไม่อยากให้มีรอยในการเชื่อมเพราะว่าเผื่อว่าใช้งานสักปีสองปี อาจจะทำกลับมาในสภาพเดิมก็ไม่อยากให้รถมันเป็นรอย ก็เลือกชุดย้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าเลือกแบบไม่เชื่อมนะครับแล้วท่านก็สามารถเอารถเข้ามาตรวจเช็คได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดคันไหนที่ ใช้รถแบบวางเครื่องขับแรงขับเร็วเน้นกระชากเน้นเอาแบบ ประเภทอะไร ใช้ความเร็วสูงๆหน่อยขับโหดๆก็แบบนั้นสามารถแจ้งทางร้านให้ทำการเชื่อมชุดย้ายให้ติดกับเพลาได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเป็นปัญหาดราม่ากันหลายๆร้านคือผมว่าหลายๆร้านเนี่ยเขามีความสามารถในการทำเนี่ยครับไม่ต่างกันแต่บางทีมันต้องมาดูว่าลูกค้าเนี่ยให้โจทย์มายังไงนะครับแต่บางทีพอเอาไปเข้าอีกร้านหนึ่งปุ๊บไปตีความอีกอย่างหนึ่งมันต้องดูว่าลูกค้าเขาอยากได้แบบไหนเขาต้องการเชื่อมหรือเขาต้องการไม่เชื่อมนะครับร้านจะถามก่อนทุกครั้งนะครับถ้าต้องการเชื่อมท่านขับ ค่อนข้างแรงเร็วเครื่องยนต์กำลังสูงโอเคแจ้งความประสงค์มาครับเราก็จะเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลดลงมาเดี๋ยวเรามาดูทรงกันนะครับผมคันนี้ก็สามารถจะทำกลับคืนสภาพเดิมได้โดยที่ไม่เหลือร่องรอยในการ ย้ายใดๆไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวตอนรถเสร็จเดี๋ยวลงมาดูทรงกันโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทรงย้ายแหนบนะครับหน้าหนึ่งหลังสามของรถ Isuzu D-Max All New คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านใดที่ มีความประสงค์ที่อยากจะย้ายแหนบนะครับ ก็ปัญหาในเรื่องของของอ่าการย้ายที่ว่าเชื่อมหรือไม่เชื่อม อันนี้อยู่ที่ตัวลูกค้านะครับเป็นคนกำหนดเลย ว่าอยากจะเชื่อมหรือไม่เชื่อมนะครับให้แจ้งทางร้านมาได้นะครับถ้าใช้งานตามที่เราบอกไว้ต้นคลิปแล้วว่า ถ้าเราไม่ได้แบบใช้งาน ค่อนข้างหนักหรือขับค่อนข้างรุนแรงเครื่องยนต์แรงมหาศาลขนาดนั้นนะครับเอาแค่ทรงสวยๆไว้ขี่เล่นเนี่ยผมว่า ไม่เชื่อมก็ได้นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องเพลายันเพลางัดเนี่ยไม่มีนะครับดูองศาก่อนที่จะ ประกอบแล้วก็ส่งงานครับผมก็สนใจการย้ายแหนบแบบ ใช้ชุดย้ายแบบ ซี เอ็น ซี นะครับหนึ่งไม่เชื่อมสองไม่ดัดนะครับแล้วก็ที่ เอส อาร์ สามารถทำกลับคืนในสภาพเดิมนะครับโดยรถรถท่านเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเชื่อมหรือว่าการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เข้ามาติดต่อที่เราได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมรถทรงสวยๆในรุ่นไหนบ้างนะครับก็ติดตามในคลิปของเพจ เอส อาร์ HiFi Motorsport ได้ครับผมโอเคครับ